ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดต ฝรั่งแป้นสีทองกันนะครับ เอฟ ซี เนี่ยครับเราปลูกด้วยเมล็ดนะครับ เอฟ ซี เราก็ปลูกด้านหน้านะครับ ปลูกแซมไม้ไว้นะครับ เอฟ ซี คือสัก พยุงไทยอย่างนี้ครับด้านหน้านะครับ แล้วก็ประดู่แดงครับ เอฟ ซี กว่าเราจะได้ใช้ไม้นะครับ เราก็ได้กินฝรั่งก่อนนะครับ เอฟ ซี นะครับ รอบก่อนนี้โอ้โห ดกมากเลยครับ เอฟ ซี นะครับ นี่ยังไม่ได้แต่งกิ่งครับ เอฟ ซี นะครับ ได้กินรอบหนึ่งแล้วนะครับ ผมใช้เมล็ดนะครับ เอฟ ซี แป้นสีทองนะครับ เพราะเมล็ดปลูกนะครับ เพราะว่ามันเป็นอยู่กับไม้นะครับ มันจะสู้ไม้ไม่ได้นะครับ ต้นไม้โตอีกสัก หกเจ็ดปีเขาก็ ก็จะไม่ได้ผลผลิตแล้วนะครับ เอฟ ซี เราก็จะได้อ่าเห็นดอกประดู่แดงเห็นต้นไม้โตนะครับ เอฟ ซี เนี่ยทางเข้าเรา นี่ครับ เห็นไหมครับเนี่ย ฝรั่งแป้นสีทองนะครับ เอฟ ซี นะครับ ใครสนใจกิ่งพันธุ์ก็มาตอนได้นะครับ หรือในท้องตลาดนะครับเพราะเมล็ดง่ายครับ เอฟ ซี ทางเข้าเรานะครับ ปลูกไว้กินกว่าต้นไม้เราจะโตนะครับ เราก็ได้กินนะครับ เอฟ ซี นะครับ อันนี้ผมมาแต่งโซนนี้ผมแต่งกิ่งนะครับ คือโซนนี้เขาออกลูกแล้วผมก็เลยแต่งแต่งแต่งกิ่งไว้นะครับ เอฟ ซี นะครับ แต่งกิ่งเพื่อให้ออกดอกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเนี่ยเริ่มออกแล้วครับ เดี๋ยวเราห่อครับ เอฟ ซี เนี่ยเราห่อไว้นะครับ เอฟ ซี ประมาณเกือบสองร้อยต้นนะครับ อยู่ในสันนู้นก็มีครับ ด้านในนู้นนะครับ เอฟ ซี นี่เห็นไหมครับ เราปลูกทิ้งขว้างอย่างนี้ก็ได้กินครับ เอฟ ซี นะครับเห็นไหมครับลูกโตไหมครับ เดี๋ยวรอบหน้ามามาเกี่ยวข้าวเดี๋ยวเก็บไปฝากนะครับ เก็บไปฝาก เอฟ ซี นะครับ ฝรั่งสีทองเรานะครับ เอฟ ซี แป้นสีทองนะครับ ก็ห่อไว้ ให้กินนะครับ เอฟ ซี ฝรั่งโตครับ นะครับ ฝรั่งแป้นสีทองเรา นี่นะครับไปถึงนู่น อัปเดตให้ดูนะครับ เอฟ ซี ติดถนนใหญ่อย่างนี้ครับ ฝั่งนู้นก็ของเรานะครับ เอฟ ซี ฝั่งนู้นที่เราล้อมรั้วฝั่งนู้นจะเป็นสวนไผ่แต่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของ ไม้มะฮอกกานีนะครับ เอฟ ซี นู่นสวนไผ่เรานะครับ นาข้าวเรานะครับ อัปเดตให้ดูนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยว วันเกี่ยวข้าวเดี๋ยวเรามาห่อครับ เอฟ ซี ฝรั่งแป้นสีทองครับ เดี๋ยวเรามาห่อกัน นะครับ ปลูกต้นไม้เราก็ปลูกพวกนี้แหละครับ ผมจะผมแนะนำไม่ให้ใช้กิ่งตอนนะครับ ปลูกผลไม้ในกับป่าครับ มันจะสู้ไม่ได้ครับ หากินไม่เก่งนะครับ เอฟ ซี นะครับโอเคครับผม เอฟ ซี ฝากไว้แค่นี้แล้วกัน ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชม